สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อสเวตเตอร์มี hood เด็กนะคะ เป็นงาน USA Lot SP ค่ะ 45 โล ราคา 5,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 150-180 ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 36 บาทนะคะ
แชมเปี้ยนค่ะ
ปาด
อ่ะ
อ่ะ เอา <laughs> ใช่
แล้วก็เงี้ยทั้งสองคนเลย ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขายหน้าหนาวนะพี่นางค่ะ
จ้า
หน้าลงหน้าร้อนนะคะใส่กัน้แดดนะ
ก็ได
ได้เหมือนกันนะคาเตอร์ค่ะลูกค้าจากกันแดดกันลมเวลาขับรถนะคะเวลาเดินทางนะคะ
ใช่ค่ะ จ้า ได้เลย
ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์มี hood เด็กค่ะ เด็กหญิงเด็กชายนะคะคละเคล้าอยู่ในนี้หมดเลย ลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งเนาะไม่จำเป็นต้องหนาวก็ใส่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าแบบเขาไม่ได้เป็นผ้าหนามากนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่แบบว่ากันลมได้ใส่กันแดดได้เวลาพาลูกพาหลานไปเที่ยวหรือว่าออกจากบ้านอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็ใส่คลุมให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากเรื่องไซส์นี่คะมาเลยพี่นางจ๋าคะตั้งแต่ไซส์เล็กๆแล้วแชมเปี้ยนค่ะ
จ้า ค่ะ
เมื่อกี้เจอแชมเปี้ยนเจอไนกี้นะคะนี่เจอแชมเปี้ยนอีกแล้ว
จ้า ใช่แล้วค่ะ
ค่ะตั้งแต่ไซส์เล็กก็คือไซส์เท่าฝ่ามือนี่ก็มีนะ
จ้า
ค้ามาเลยค่ะลูกค้าจ๋ายันแบบว่า6 ขวบ7 ขวบเลยนะหนูว่าค้ามาในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเด็กเล็กเด็กโตมีคละเคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋า
Converse ค่ะ
ต้นทุนต่อตัวเราประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า36 บาท ลูกค้าจ๋า36 บาทของเด็กลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย ลูกค้าขาย199ก็ได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นแบบว่างานของเด็กนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะได้หลากหลายราคางานแบรนด์อีกราคาหนึ่งงานไม่แบรนด์อีกราคาหนึ่งนะแต่ว่าแบรนด์ค่อนข้างเยอะนะของเด็ก
จ้า จ้า ใช่ค่ะ
คือชอบอย่างเดียวคือแบรนด์ค่อนข้างเยอะจะเป็นแบรนด์ที่เป็นของเด็กโดยเฉพาะก็มี
จ้ะ มีค่ะ
หรือว่าจะเป็นแบรนด์ผู้ใหญ่นะคะพวกไนกี้นะคะอาดิดาสอะไรอย่างก็จะ
จ้ะ ค่ะ
ค้าปนๆมานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยนี่ดูคาร์เตอร์พี่นางดูค่ะ
อะไรคะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ดูใหญ่กว่าฝ่ามือหนูน้อยนึงนะคะเราจะเป็นคาร์เตอร์นะคะจากตัวนี้น่ารักมากเป็นน้องหมีไหม
ใช่แล้ว จ้ะ อ่ะ
น้องหมีน่ารักเลยนะคะเป็นมี hood นะคะมี
ใช่ ค่ะ
hood ทุกตัวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อกันหนาวแบบมีหมวกนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
อุ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักตะมุตะมีอ่ะ
อันนี้มีเขาด้วย
อ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋า
ไซส์เล็กๆนะ
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ
ไม่มั่นใจ
การ์ตูนอะไรนะคะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้นะคะ
ลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์มี
แชมเปี้ยนค่ะ
hood เด็กนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน US ของเราได้ทั้งเด็กหญิงนะ ได้ทั้งเด็กชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรด A ของทาง BUC เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะเป็นแบบมีฮูดทุกตัวแต่ว่าจะเป็นทั้งผ่าหน้าและสวมหัวนะคะลูกค้าจะเอาไนกี้ค่ะปัดแบรนด์หลากหลายนะ
จ้า ค่ะ ใช่ค่ะ ป้าแบนแหม
แบรนด์เยอะนะคะลูกค้าจ๋าไนกี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ H&M ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ เป็นแบบว่ามีหมวกทุกตัว แต่ว่าบางตัวเป็นสวมหัว บางตัวเป็นแบบซิปหน้า ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมานะคะ มีตั้งแต่เด็กเล็กๆนะคะ ลูกค้าจ๋าถึงประมาณแบบเด็กโตนะคะ
ใช่อะคาเตอร์ค่ะ
เอาเหมือนกันเลยค่ะน้ำ
อันนี้เป็นแบบ6 เดือนด้วยอะ
6 เดือนเหมือนกัน
คาเตอร์ไซส์6 เดือน
เอาไม่ใช่แฝดกันบอกคะ
ใช่ไหมเอาเด็กหญิงเด็กชาย
อันนี้ไซส์ ใช่แล้วอุ้ยน่ารักจริงๆอ่ะมีเลย
อุ้ยน่ารักไซส์เดียวกันเลย น่ารักมากตะมุตะมิมากลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วขายงานเด็กอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะนายค่ะ
Welcome ค่ะ ป๊า
ป๊าดไม่ยอมใครเลยนะคะ
แบรนด์ ใช่ค่ะ แบรนด์คือหลักโอ้ทอมเม
โอ้
พี่นางจ๋า
จ้ะ
ป๊าดเอาแค่คัดแยกแบรนด์นี่ก็คือสุดคุ้มแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคัดแยกแบรนด์คือสุดคุ้มแล้วแบรนด์เยอะมาก
อันนี้คาเตอร์
อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของเด็กค่ะ
ป๊าดลูกค้า คือแบบว่าแบรนด์หลากหลายมากนะคะ
แบรนด์หลากหลาย
ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบรนด์กีฬาก็มา
คาเตอร์ค่ะ
โอ้โหหลากหลายมากลูกค้าจ๋าอันนี้อุ้ยปังคุงก็มา
อปังคุงก็มา
ป๊าดอ่ะลูกค้าจ๋า36 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า36 บาทสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย ลูกค้าขายตัวละ 150ได้190ได้199ได้
น่ารักอ่ะ
หรือนะคะ ลูกค้าเอาไปไลฟ์สดขายนะคะ สามารถอัพทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะได้หลากหลายราคาค่ะ แต่อย่างที่เราแจ้งเนาะคัดแยกแบรนด์นะพี่นางคะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวไหนแบรนด์ตัวไหนไม่แบรนด์นะคะคัดแยกออกมานะ
จ้ะ
สามารถตั้งราคาขายได้อะคาเตอร์ค่ะ
ป๊า
คาเตอร์เยอะนะ
จ้ะ
คาเตอร์เยอะมากใครสาวกคาเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่งานผ้าเด็กจะเป็นงานแบรนด์ค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานแบรนด์ค่อนข้างเยอะค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าของเด็กก็จะเป็นแบรนด์แบบคาร์เตอร์นะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณนี้เนาะคาร์เตอร์
ใช่ค่ะ
Baby Doll นะคะ ประมาณนี้เลย ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอกระดุมแตกซิปแตกอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะแนะนำค่ะใครที่สนใจนะขายงานหมวดเด็กอยู่แล้วอยากเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมนะคะก็จะสามารถ
ค่ะ จ้ะ ได้ค่ะ
F หมวดนี้ได้เลยนะคะแนะนำเลย
ได้ค่ะ
5,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน
จ้ะ
36 บาทต่อตัวนี่คาร์เตอร์อีกแล้วค่ะอันนี้
ค่ะ
3 เดือนน่ะพี่นาง ไซส์เอาหูเอาจริงๆคลอดออกมาก็เป็นแบบตะมูตะมีเลยอ่ะใส่ได้เลยอันนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือนะหน่อยนึงเป็นอะไรนะ
ค่ะ ตะมุตะมิเลย จ้ะ ยังไงคะ
ตัวอะไรนะ
ได้
ไดโนเสาร์ก็อดซิลล่า
ผ่านค่ะ
ตะกล้องใส่
โปโลค่ะ
ตะกล้องไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะคะ
จระเข้ จระเข้ก็มา
ยังไม่จบอีก
ยัง
ยังไม่จบ
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ สวัสดีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าก่อนไปพักเที่ยงก่อนกินข้าวเที่ยงนะคะ เราขอปิดท้ายด้วยมีฮูดเด็กของเรา ลูกค้าจ๋ามีฮูดเด็กเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ที่แบบว่าบางเบาก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ถึงกับหนามากนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถใส่คลุมแดดนะคะ ใส่แบบว่าอยู่ในห้องแอร์นะคะ ลูกค้าจ๋าเวลาพาน้องออกนอกบ้านก็ใส่คลุมให้น้องให้หนูได้นะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าทางแถบอีสานเนาะ
จ้า
บางพื้นที่ก็ยังอากาศเย็นๆอยู่นะคะลูกค้าจ๋าตอนช่วงเช้าๆนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว ค่ะ
ใส่เป็นเสื้อตัวนี้ได้เพราะว่าไม่ได้หนาวมากลูกค้าจ๋ากำลังอุ่นพอดีนะคะ
ได้ จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ไนกี้ค่ะ
แนะนำนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็ได้นะสำหรับลูกค้าแบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะผู้ใจบุญก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าจิตศรัทธานะคะเอาไปบริจาคก็ได้ตามดอยต่างๆนะคะลูกค้าจ๋าก็แนะนำอีกแบบหนึ่งนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะป้าหลากหลายค่ะลูกค้าจะเอาไปบริจาคนี่บริจาคได้เลยนะ
หลากหลายจริงๆได้เลยค่ะ
เพราะว่าแบบว่าเปอร์เซ็นต์เสียหายเราค่อนข้างน้อย 5-15% นะคะลูกค้าจะขาดเปื้อนดำมีเจอโอนาวีค่ะตัวนี้
ใช่ค่ะ จ้ะ แล้วก็คือคละไซส์ด้วยได้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะคะลูกค้าจ๋ารวมชายหญิงอยู่ในนี้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะชอบกระสอบนี้
ใช่ค่ะ
F ได้ชอบกระสอบใหม่ก็ F ได้เช่นเดียวกันนะคะ45 โล 5,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ค่ะหรือว่าใครเล่นประจำอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าถ้าช่วงอาจจะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ก็ได้นะอันนี้ฮาเนตค่ะเพราะว่าถ้าเกิดช่วงหนาวขึ้นมาก็คือไม่พอขายนะคะลูกค้าจ๋าอย่างที่ทราบกันทุกปีเลย
ค่ะ ค่ะ ป้า จ้ะ จ้ะ
ไม่พอขายสักกะปีนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้มีฮู้ดเด็กของเรานะคะลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในกระสอบนี้คุณภาพเกรด A ยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะเด็กชายก็มีมาเด็กหญิงก็มีมาในหนึ่ง
ค่ะ มา
ค่ะ
ยังคะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
โอเค
ต่อกันค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าสัญญาณหายอ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อนะคะเป็นหมวดเสื้อมีฮูดเด็กของเรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะ45 โล 5,500 บาทจ้าลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ36 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะ35
มา
36 บาทนะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาน่ารักแท้
อุ๊ยอัน
ตามูตามี
มิกกี้เมาส์แหมลูกค้าตาฮักแท้
ไซส์น่ารักมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะชอบกระสอบนี้ F ได้นะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ F ได้นะคะลูกค้าจ๋า 5,500 บาทคุณภาพเกรด A อันนี้ Adidas เด้อค่ะเด้อ
อุ้ยพี่นาง
ยังไงคะ
อันนี้น่ารักมาก
จ้ะ
ตะมูตะมีมากลูกค้าจะอุ้ยไซส์น่ารักอะขออนุญาตดูเดือนนิดนึงอ๋อ3-6
ค่ะ
เดือน
ป้า
น่ารักมากนะคะเล็กๆนะคะจิ๋วๆนะคะมีมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะแบรนด์หลากหลายมากลูกค้าจาก Adidas มีมา Nike มีมานะคะลูกค้าจากแชมเปี้ยนมีมานะคะ H&M มีมา
คาร์เตอร์ค่ะ
อีกอย่างอีกค่ะวิหลากหลายอ่ะ
ใช่ค่ะหลากหลาย
แบรนด์หลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะไซส์น่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักจริงๆค่ะ
ตามูตามีไซส์เล็กๆนะคะลูกค้าจ๋ามีมาไซส์ใหญ่ๆนะคะมีมานะคะหลากหลายไซส์มากนะคะ
จ้ะ จ้ะ ใช่ ค่ะนายค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะหลากหลายมากนะคะเด็กหญิงมีมาเด็กชายมีมานะคะ
อู้นางเงียกค่ะพี่นางค่ะ
อะไรคะ
นางเงียกค่ะ
นางเงียก
นางเงียกก็มา
อ่ะนางเงียกก็มา <laughs> นางเงียกน้อย
ค่ะ
อ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะคร่าวๆประมาณนี้
อู้
อะไรนะคะ
Under Armour ค่ะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าแบบว่าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับหมวดนี้นะคะเป็นเสื้อมีฮู้ดเด็กนะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 5,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า150ถึง180 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 36 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง Line Facebook นะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ